1 2 3 4 5พระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับนี้ <laughs> ญาติโยมก็ทยอยทยอยมานะครับ ร่วมทำบุญใส่บาตรวันปวารณาออกพรรษานะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้อวันนี้นะครับนี่ <laughs> มีญาติโยมจากสถานที่ต่างๆนะครับกราบอาราธนา คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไปร่วมบิณฑบาตฉลองศรัทธานะครับ ในวันปวารณาออกพรรษาอยู่ 3-4 ที่ด้วยกันนะครับ ที่ละ10 กว่ารูปนะครับ ก็เลยอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับ ที่อยู่วัดบ้านเก่าบ่อวันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระเดชพระคุณหลวงตากำลังเดินทางขึ้นไปบนหอแก้วนะครับ หอพระไตรรัตน์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มีพระอุปถากนะครับนี่ โยม พันนิพงศ์นะครับ โยมพ่อพัดนะครับ ดูแลพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ฝนตกตอนใดนี่เนาะนี่เนาะ
น้ำหม้อไปใส่แล้วเอาพอดมาเอาหั่นมาเก็บนะ
ไปตั้งใดดอกครับ นะครับนี่มีน้ำนะครับ สงสัยฝนตกเมื่อวานนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาแข็งแรงนะครับ สามารถขึ้นมาบนหอแก้วได้สบายนะครับเนี่ย <laughs> ขออนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้เป็น ระฆังนะครับ ถวายระฆังไว้ที่หอแก้ววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ดังดีครับ เด้อ หลายท่านด้วยกันนะครับ เมื่อก่อนเคยลงอนุโมทนาอยู่นานๆแล้วนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ สร้างหอแก้วไว้เพื่อบูชา คุณพระรัตนตรัยนะครับ ตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เด้อคุณแม่ตุ้มจันทารากทองนะครับ เป็นต้นทุน ผู้วางรากฐานคนแรกนะครับ ถวายปัจจัยไว้1 ล้านบาทนะครับ ให้พระเดชพระคุณหลวงตาได้สร้างนะครับ เป็นผู้ดำริโครงการนะครับ โยมมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ ก็เลยเห็นนิมิตนะครับ เห็นนิมิตเป็นหอแก้วนะครับ กลัวจะพูดไม่ถูกนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ นี่นะครับนี่ หอแก้ววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ ถวายพระแก้วมรกตไว้นะครับ เพื่อบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ บูชาพระธรรมพระสงฆ์ตลอดถึงบูชาคุณของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เป็นพระแก้วมรกตนะครับ เครื่องทรงเป็นทองคำนะครับ เด้อ ส่วนพระด้านหลังนะครับ เป็นพระบูชา ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายต่อหลายท่านนะครับถวายมานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาสมพรนะครับ พระ ครู ภาวนาธรรมวิสุทธ์นะครับโอ้นะครับพอจะพูดแล้วลืมนะครับขอโทษขออภัยนะครับ หลวงตาสมพรนะครับลูกศิษย์ลูกหาชั้นผู้ใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับถวายพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่องค์หนึ่งมาไว้อยู่ด้านหลังนะครับ พระเดชพระคุณบอกว่าที่วัดนะครับไม่ได้มีสถานที่ที่เหมาะนะครับเป็นพระเดชพระคุณหลวงตาสร้างหอแก้วแล้วก็อยากจะนำมา ประดิษฐานไว้ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตลอดถึงครูบาอาจารย์อีกหลายต่อหลายรูปนะครับญาติโยมนะครับ และก็พระพุทธรูปภายในวัดนี่นะครับมาประดิษฐานไว้ที่หอแก้วนะให้สม พุทธบารมีนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตาตั้งใจนะครับชั้นสูงสุดนี่เป็น
คุณยายศรีโฮม
พระพุทธเจ้านะครับชั้นกลางเป็นพระธรรมชั้นล่างลงมาเป็นพระอริยสงฆ์นะครับ ก็เลยด้านข้างนี้มีพระไตรปิฎกนะครับ พระไตรปิฎกทั้งสองข้างนะครับ
คุณแม่ เล็กศรีโท
แต่ว่าก็มีหลายอย่างมากประการนะครับเพื่อปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมนะครับ
ทำบุญ ให้ คุณยายศรีโฮม
เด้ อ เป็นฝีมือของคณะสงฆ์ผู้เป็นช่างวัดบ้านเกาบอนี่นะครับเกือบ
แม่ใหญ่กง ยายนก
99% นะครับ มีเฉพาะงานที่
จากพ่อใหญ่สาสีโท
งานลวดลายต่างๆนะครับที่ทำไม่ได้จริงๆนะครับค่อยให้ช่างมาทำนะครับนอกนั้นก็เป็นฝีมือของ
จำนวน ต่อถึง ธรรมสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย 100 บาทอนุโมทนาสาธุ
ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ผู้เป็นช่างนะครับเคยเป็นช่างในสมัยเป็นฆราวาสนะครับ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
บวชมาก็เอาฝีมือมาด้วยนะครับมาทำงาน
ขออนุโมทนา
นะครับวัดบ้านเกาบอนี่เกือบ
พระมหาวินัยปัญญโกทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนา119
99% นะครับถือว่าเป็นฝีมือของ พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นช่างนะครับ
บาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
นี่นะครับพระนาคปกนี่นะครับหลวงตาสมพรนะครับเมตตา
คุณแม่นิยม
นำมาประดิษฐานไว้ที่วัดบ้านเกาบอนะครับ
อ่างบุญ พร้อมครอบครัวทำบุญทุกอย่างทุกรายการ
พระเดชพระคุณหลวงตาท่านบอกว่าที่อื่นก็ไม่เหมาะนะครับพอมาเห็นหอแก้วแล้วประทับใจนะครับ
จำนวน 200 บาท นิพพานะปัจจโยโหต
เหมาะสมแก่การประดิษฐานนะครับพระพุทธปฏิมา
ุ
สมพุทธบารมีของพุทธเจ้านะครับก็เลยนำมาองค์ใหญ่นะครับนี่ พุทธรูปนาคปกเป็นพระโบราณนะครับ เก่าแก่นะครับ เด้อ
แม่อุไรผลบุภาพร้อมครอบครัวทำบุญทุกอย่างทุกรายการ จำนวน100 บาทนิพพานะปัจจโยโหตุ รายชื่อผู้ ร่วมทำโรงทานต่อนะครับ โดยคุณมานพ คุณธีรนันท์ ชินภาวงศ์และครอบครัว คุณกมลทิพย์ เดียทวีกันและครอบครัว คุณบูโน่ นันทิยา ดีวาส คุณนิจนันท์ รำสิน คุณณัฐพร แบร์ซิงเกอร์ คุณวิรัญญา
ญาติโยมสายทานศรัทธาทุกฝ่ายนะครับ ร่วมสร้าง หอแก้ววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทั้งฝีมือของคณะสงฆ์นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ทั้งญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ ร่วมกันสร้างนะครับ เพื่อบูชาคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์นะครับ เด้อ
คุณเอกพจน์ โพสี
หลายอย่างมากประการนะ ไม่สามารถที่จะอธิบาย ให้หมดได้นะครับ คุณแม่กนกพร พหลทัพนะครับนี่ ถวายบายศรีมานะครับ ทำบายศรีจากผ้าย้อมผ้าขาวนี่นะครับ นำไปย้อมแล้วก็ เอามานะครับ ย้อมแล้วก็มาทำเป็นนี่นะครับนี่ บายศรีนะครับ บายศรีพิเศษนะครับ แต่ว่าช่วงล่างนี่เริ่มจะไปตามสัจธรรมแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงบนยังงดงามนะครับ เป็นความตั้งใจของคุณโยมนะครับ เด้อ โอ้ย ขอโทษขออภัย บางอย่างก็ไม่สามารถที่จะเอ่ย นะครับ ให้ ออกมาให้ครบสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับ สายทานศรัทธาทุกฝ่ายนะครับ ร่วมสร้างนะครับ เจ้าภาพดาวด้านบน เจ้าภาพโคมไฟนะครับ เจ้าภาพ สิ่งของต่างๆนะครับ ส่วนธรรมาสน์อยู่ด้านนี้นะครับนี่ พระอาจารย์มหา สมใจธรรมทีโปนะครับ ถวายพระเดชพระคุณหลวงตาไว้นะครับ เด้อ เป็นความตั้งใจของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พิเศษนะครับ หอแก้วนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ กว่าจะสร้างเสร็จนะครับ ส่วนมากก็เป็นฝีมือของคณะช่างนะครับ นำโดยหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ พระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับ พร้อมด้วยทีมงานนะครับ เกือบ 20 กว่ารูปนะครับ ทำงานไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรเด้อนะครับ ทำถวาย ไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับ เพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์นะครับ ตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
เอาพระพุทธองค์ไหนเนี่ยมาตั้ง
พระเดชพระคุณหลวงตาจำได้บ่ครับว่าเป็นพระพุทธรูปหยังครับนี่ ที่หลวงตาสมพรถวายมานี่ครับ
ฮะ
แม่นเอิ้นพระพุทธรูปหยังครับนี่ ที่หลวงตาสมพรถวายมานี่ครับ นาค
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า
ออกพรรษา
นาคปก
พระพุทธรูปนาคปกติครับ
สมัยสุโขทัยว่าซั่น
สมัยสุโขทัยเด้อนะครับ
สำริด
เป็นสำริดบ่ครับนี่ โอ้ ขนลุกเลยนะครับ นี่เป็นสำริดนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาสมพรบอกว่าที่วัดนะครับ อาจจะไม่มีที่เหมาะนะครับ พอมาเห็นหอแก้วแล้วก็ประทับใจนะครับ เหมาะแก่การประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระพุทธรูปตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ สำริดนะครับเนี่ย เด้อ
เข้าประจำที่เตรียมทำบุญตักบาตร
ยังครับ
เอาอันนี้ออก
ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ
พระบรมบ่ครับ
วันพระพุทธเจ้าทรงเสด็จลงจาก
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ จะให้ <laughs> พ่อพัดสิขึ้นได้บ่เนาะ พ่อพัด <laughs> อย่า สงสัยจะต้องหยุดถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ กลัว เด้อนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ สงสัย ยุทธนารับอันนี้จากมืออาจารย์ก่อน อาจารย์วางบ่ได้ สิถืกด่ากับวงนี้ได้นี่ เดชพระคุณหลวงตานะครับ จะให้จัดนะครับ พระพุทธรูปใหม่นะครับ คงมีบางอย่างนะครับ ที่ยังไม่เหมาะไม่ควรแก่พระพุทธบารมีนะครับ ก็เลยต้องการให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ จัดใหม่นะครับ